เก่งมากตบมือให้หน่อยตบมือก่อน ตันเร็วๆลูกมันเปลืองไฟครับ
หนูไม่เอา อืม
อ่ะพี่ตั้นพี่ตั้นพี่ตั้นครับ
อืม
พี่ตั้นครับ
อันนี้
เก่ง เก่ง
อืม
เก่งครับ ตบมือให้หน่อยตบมือให้ตัวเองหนะครับ
อืมอืม อืม พอแล้ว อิ่มแล้ว
ไปพ่อเอาไปไว้นู่น ชั้นคุก เอาขวดน้ำน้องเขา ปิดปิดฝาไว้มามาไว้นี่แบบนี้นี่นี่นี่ชั้นคุกนี่ลูก
เอาไว้ตรงนี้มา มาตรงนี้
เก่ง เก่ง
เอาทีละขวดเอาทีละขวด อืม
อืมอืมพี่ตั้นครับ
อืม
โซดาครับ พี่ตั้นครับโซดาครับ โซดาพูดสิโซดา โซดานี่นะโซดา